สารมาเที่ยวงานมาเยี่ยมเยียนบริษัทไร่เพชรตะวันนะครับ อันนี้คือเครื่องผลิตน้ำปลาร้า ของบริษัทเพชรตะวันของเรานะครับไร่เพชรตะวันของเรา ทำขายทั่วประเทศครับทั่วโลกทำส่งนอกด้วย แล้วการที่ทำสะอาดมากครับ จาก ที่หมักน้ำปลาร้าเราก็จะมีอยู่นู่นนั่นถังไปเริ่มเลยเนาะ ตลอดชีพนะครับ นี่ถังน้ำปลาร้าที่บรรจุเสร็จนะครับ ที่เราจัดออกจำหน่ายได้ทุกเวลาครับ ตอนนี้ไม่ต้องกลัวว่าผลิตภัณฑ์ของเราจะน้อยหน้า คนอื่นเขาครับ
ปลูก ปลูกกระท่อมกับไร่เพชรตะวันนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะไม่มีที่ขาย
อืม
เพราะว่าของเราเนี่ยมีระบบที่เรียกว่าต้นน้ำกลางน้ำและก็ปลายน้ำนะครับ ให้ทุก ทุกคนนะครับที่สนใจมาปลูกกระท่อมกับไร่เพชรตะวันนะครับ มีสัญญานะครับทำสัญญาให้ สิบปีนะครับว่าไร่เพชรตะวันเนี่ยรับซื้อ ผลผลิตของท่านแน่นอนนะครับเพราะว่าของเรา เป็นบริษัทที่ผลิตเกี่ยวกับ อาหารเสริมนะครับแล้วก็หลายๆอย่างนะครับที่มีขายในท้องตลาดเช่นน้ำปลาร้านะครับชากาแฟนะครับที่จะ มีการผลิตจากผลผลิตจาก การเกษตรนะครับที่เรา ส่งเสริมให้
อันนี้คือปีปลาร้าปีปลาร้าเนี่ยมีเป็นตัวเป็นจีนมาเลย
ทุกท่านนะครับให้ลูกสวน ปลูกนะครับ
ครับ เราพร้อมที่กินของที่สะอาดนะครับถูกอนามัย เนาะเรากินแล้วทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วย
อ่าสุดท้ายคลิปฝากอะไรถึง
ฝากพี่น้อง
ผู้ที่สนใจครับ
ผู้สนใจทั่วประเทศเราที่จะติดตามชมผลงานของเรานะครับ เราทำจริง
สนใจสมัครติดต่อได้ที่ไหนครับ
ติดต่อสำนักงานเชียงใหม่ได้เลยครับผม
สนใจปลูกเบอร์ไหนครับ
สนใจปลูกได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง เจ็ด สาม สาม สี่ หนึ่ง เก้า ครับติดต่อคุณสุขสันต์สรสิทธิ์นะครับ
ขอบคุณครับ ติดต่อไปได้เลยนะครับทุกท่าน
ครับขอบคุณ